ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ 7 หลุมพรางทางความคิด ควรระวังมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรามักจะมีความคิด ความเชื่อว่าสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้อย่างมีเหตุผล แต่ความจริงแล้วการใช้เหตุผลของเรามักผิดพลาดบ่อยๆ นั่นหมายความว่าเราอาจกำลังติดกับดักความเชื่อ หรือกำลังตกหลุมพรางทางความคิด ซึ่งเราไม่อาจหลบหนีปีนป่ายออกมาได้ เรามาทำความรู้จักหลุมพรางทางความคิด ที่เกิดขึ้นเป็นประจำกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง หลุมพรางที่ 1 การปฏิเสธ หรือหลีกเลี่ยง คือการที่คุณไม่ลงมือจัดการกับข้อเท็จจริง ซึ่งไม่น่าพอใจ เพราะไม่ยอมรับว่ามีปัญหา หรือเพราะกำลังหลีกเลี่ยงกับปัญหาเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น คุณกำลังมีหนี้ท่วมหัว แต่กลับปฏิเสธว่าไม่มีปัญหา ไม่ยอมรับว่ากำลังมีปัญหา ทั้งยังเลี่ยงไม่ยอมจัดการกับเรื่องการเงินของคุณ วิธีปีนออกจากหลุม เมื่อใดที่ต้องเผชิญหน้า หรือเกี่ยวข้องกับความจริงที่ทำให้คุณหวาดกลัว คุณจะรู้สึกอยากปฏิเสธ อยากหลีกเลี่ยง การปีนป่ายออกจากหลุมพรางทางความคิดนี้ คุณแค่ต้องเตือนตัวเองว่า ไม่ว่าจะรู้สึกแย่แค่ไหน กับการต้องเผชิญความจริง แต่พึงระลึกไว้เสมอว่า การปฏิเสธและหลีกเลี่ยงจะทำให้เจ็บปวดยิ่งกว่า หลุมพรางที่สองก็ได้นะ แต่ว่าเป็นการหาเหตุผลหลอกๆมากมาย เพื่ออธิบายว่าทำไมความคิดใหม่ๆจึงไม่ได้ผล แทนที่จะสำรวจความเป็นไปได้ของความคิดนั้น หลุมพรางที่ 3 การคิดตามกันเป็นกลุ่ม ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น โดยไม่คิดอะไรเลย คนอื่นในที่นี้ คือสังคม เพื่อน ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน โดยไม่ตรวจสอบก่อนว่า ไอเดียของพวกเขาถูกหรือไม่ ตัวอย่าง ข้อความเกือบทุกประโยค มักขึ้นต้นด้วยคำทำนองว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ผู้มีหลักการล้วนเห็นพ้องกันว่า เป็นที่ทราบกันว่า วิธีปีนออกจากหลุม อย่ารีบเชื่ออะไรทั้งนั้น พยายามตั้งข้อสงสัยทุกเรื่อง ลองถามตัวเองดูว่า แล้วเรารู้ได้อย่างไร แทนที่จะยอมรับสิ่งง่ายๆอย่างไม่ลังเล ลองพิจารณาหลักฐานที่อยู่ตรงหน้า ก่อนจะเชื่อความคิดเห็นของคนอื่น เพื่อตรวจสอบอย่างถ่องแท้ว่า จริงๆแล้วเรื่องนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ หลุมพรางที่ 4 การเลือกพิจารณา พยายามทำให้ข้อเท็จจริงของสถานการณ์ตรงหน้า เป็นไปตามข้อสรุปที่เคยเกิดขึ้นในครั้งก่อนๆ หลุมพรางที่ 5 การคิดไปทางเดียว บ่อยครั้งที่เราไม่ยอมรับว่าตนเองจำเป็นต้องมีการคิดรูปแบบใหม่ๆ เพราะเรามักคิดไปว่าการเปลี่ยนใจใหม่เมื่อตัดสินใจไปแล้ว เป็นเรื่องยากลำบาก เป็นเรื่องยากที่จะต้องหยุดทำอะไรกลางคัน ทั้งที่รู้ดีว่าเรื่องนั้นเป็นสิ่งผิดพลาด หลุมพรางที่ 6 ทำให้เป็นเรื่องซับซ้อนมากเกินไป การไม่ใส่ใจคำอธิบาย หรือทางแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด แต่กลับยอมรับคำอธิบาย หรือทางแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมาก โดยไม่จำเป็น ตัวอย่าง คุณหาของชิ้นนั้นในบ้านไม่เจอ คุณทึกทักเอาว่ามีผู้ร้ายย่องเบามาขโมย แทนที่จะพิจารณาว่าคุณแค่วางผิดที่ ผิดทางหรือเปล่า วิธีปีนออกจากหลุม ใช้หลักการของโอเซียม ซึ่งข้อนี้บอกว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเท่าเทียมกัน ฉะนั้นทางออกเรียบง่ายที่สุด ก็คือเป็นทางออกที่ดีที่สุด หลุมพรางที่ 7 ไม่ใช่ความคิดของฉัน เป็นการมองข้ามความคิดใดความหนึ่งไป เพียงเพราะคนอื่นเป็นคนคิด ตัวอย่าง ลูกๆคุณไม่ยอมทำอะไรบางอย่าง เพียงเพราะคุณเป็นคนบอกให้ทำ ทั้งที่ปกติเขาไม่รังเกียจจะทำสิ่งนั้นเลย วิธีปีนออกจากหลุมคือ ลองใช้วิธีทำให้คนอื่นเชื่อว่าพวกเขาเป็นคนคิดเรื่องนั้น หรือบอกว่าข้อแนะนำนั้นเป็นของเขาเอง หากกลับกัน คุณเป็นคนที่อึดอัดใจ เมื่อใช้ความคิดเห็นของคนอื่น ให้เตือนตัวเองว่าทางปฏิบัติที่ฉลาดคือ ให้ดูความดีหรือข้อดีที่พวกเขาทำ ไม่ใช่ดูว่าใครคิดเรื่องนั้น หรือคุณอาจลองปรับเปลี่ยนความคิดเหล่านั้นสักหน่อย ลองใส่ความคิดของคุณเพิ่มเข้าไป เพื่อทำให้รู้สึกว่าเป็นความคิดของคุณมากขึ้น เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ฟัง 7 หลุมพรางทางความคิด ควรระวัง หวังว่าท่านผู้ฟังจะมีความสุข สนุก และได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ